สวัสดีค่ะ พบกับช่องกัญญาวีชาแนลนะคะ ทุกคน วันนี้มา สีแดงอ่ะทุกคนสีแดงนะคะเขาบอกว่าวันหวยออกนะคะ <laughs> ต้องเสื้อแดงนะคะ ปากแดงนะคะ หมวกแดงเขาบอกว่าเป็นสีที่เป็นมงคลนะคะ วันนี้ก็เป็นความหวังของพวกเราอีกหนึ่งวันนะคะ เวลาก็ใกล้ๆกันมาแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวตอนเย็นนะคะ ถ้าใครมีลาบนะคะ แล้วขาดข้าวเหนียวนะคะ บอกแอดนะคะ เดี๋ยวแอด จะหิ้วไปนะคะ ทุกคน <laughs> วันนี้ก็จะมาพูดนะคะ ทุกคน เรื่องคดี นะคะ ที่กำลังดังมากนะคะ ตอนนี้ใน ข่าวช่องใหญ่ของทุกช่องเลยโอ้โหแอดนี่ไปเลื่อนดูแล้วน่ากลัวน่ากลัวนะคะ ทุกคนน่ากลัวนะ เรานี่ มีโอกาสที่จะ เจอแบบนั้นสูงอ่ะ เหมือนกับลุงเปียกอ่ะ แอดกลัวเลยแบบนั้นแอดกลัวจริงๆนะ เรายิ่ง ไม่ค่อยจะรู้อะไรมากมายนะคะ ทุกคนดูที่นี่ ตอนนี้นี่ไม่รู้ว่า นักข่าวหรือว่าตำรวจกันแน่นะคะ ตามจับผู้ร้ายนะคะ ดูนี่ไปเจอ กล้องวงจรปิดค่ะ ทุกคนถึงได้รู้นะคะ ไม่งั้นนะลุงเปียกนี่ ได้วิชาแพะไปแน่นอนเลย นะคะ ได้เข้าไปเรียนรู้วิชาแพะข้างในแน่นอนนะคะ ทุกคนโหแบบ แอดฟังแล้วโหนึกกลับมาถึงตัวเราลูกเรานะคะ ทุกคนนะ ถ้าไม่มีกล้องวงจรปิดนี่ตาเปียกนี่แย่เลยทุกคน โอ้ผมไปเจอกล้องวงจรปิดที่ไหนได้นะเป็นลูกของตำรวจนะคะ ทุกคนที่ทำกับป้าบัวผันนะ ไปทุบไปตีป้าบัวผันแล้วก็เอาไปทิ้งน้ำโอ้เด็กวัยแค่13 ปีนะคะ ทุกคนดูทำได้ถึงขนาดนี้เลยยังเป็นเด็กอ่ะ13 14นะคะ ทุกคนโห 4-5 คนนะคะ และป้าแกก็แก่แล้วอ่ะ โดน ถูกทำร้ายอ่ะ ทุกคน ถูกทำร้ายไม่พอทีนี้ลุงเปียก นะคะ แกก็พลอยโดนไปด้วยทั้งที่แกไม่รู้อีโนอีเหน่อะไรเลยนะคะ ทุกคนไม่รู้ตำรวจเขาสืบเป็นยังไงนะคะ ตำรวจไม่รู้เขาสืบเป็นยังไง แต่ที่แอดดูในข่าวนี่ตำรวจเขาก็ไปดูกล้องวงจรปิดนะคะ ทุกคนไปดูกล้องวงจรปิดเข้าไปดูกล้องวงจรปิด ตั้ง1 ชั่วโมงนะคะ ทำไมถึงไม่รู้ว่าเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทีนี้นักข่าวเข้าไปดูเข้าไปขอดูนะคะ ถึงได้รู้ว่าลุงเปียกนี่ แกไม่ใช่คนที่ไปทุบตีป้าแล้วไปทิ้ง ถึงตอนนั้นนะมันไม่ใช่เลยตำรวจเขาก็จับอันนี้ไปแล้วตำรวจก็จับลุงเปียกไปอ่ะทุกคน จับแล้วไปขังในเรือนจำมา 3 คืนนะคะเอาไปไว้ในเรือนจำแล้ว3 คืนอ่ะ ถึงทีนี้พอมันเป็นข่าวออกมาใช่ไหมเป็นข่าวหลุดออกมาว่าลุงเปียกนี่เป็นไม่ใช่เป็นคนที่ไปทำความผิดนะคะไม่ใช่เป็นคนกระทำนะ ก็ พาลุงเปียกออกจากเรือนจำนะคะทุกคน นี่แหละ นี่มันทำให้เราคิดได้หลายๆอย่างนะคะทุกคนเดี๋ยวนี้นี่กล้องวงจรปิดสำคัญนะนี่เรามีโทรศัพท์เรามีมือถือนี่พยายาม <laughs> ถ้าไลฟ์สดได้เวลาไปไหนก็ตั้งกล้องไลฟ์สดไปเรื่อยๆได้ไหมอะทุกคน <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นมานะเรามีหลักฐานนะคะทุกคนไม่งั้นนี่เราเจอแบบลุงนี่ก็แย่เลยอยู่ๆจับไปแล้วก็ พาไปทำแผนแล้วก็ส่งเข้าเรือนจำเลยไปนอนอยู่ตั้ง3 คืนน่ะทั้งที่แกไม่ได้ผิดอะไรเลยพอไปดูกล้องวงจรปิดแล้วทีนี้แกรับสารภาพด้วยนะตาเปียก ลุงเปียกนี่แกรับสารภาพว่าแกเป็นคนทำตอนทำแผนน่ะ แกบอกว่าแกคนทำอย่างโน้นทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นแล้วใครคนแน่แกพูดอย่างนั้นน่ะทั้งที่แกไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นเลย ทุกคนคิดเหมือนแอดไหม ว่าแล้วใคร คนใช้ให้ลุงเปียกนี่แกพูดตอน ทำแผนน่ะ ใครคนแน่ให้แกพูด โอ้โหนี่ถ้าไม่ติดข่าวช่องใหญ่ช่อง8เข้าไปรื้อไปตามกล้องวงจรปิดมานะโอ้โหสงสารลุงเปียกก็ได้ตายกันในคุกแน่ๆเลยแบบนั้น โอ้โหแบบ แกคงไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ว่าการเข้าไปอยู่นั่นนะเวลาเขาตัดสินเนี่ยเท่ากับทำร้ายตั้งใจนั่นน่ะ แล้วก็ เอาไปซ่อนศพเหมือนกับ ไปแอบแฝง คือเอาไปทิ้งน้ำอ่ะ โอ้ดวงแกยังดีนะเนี่ยคนดีผีคุ้มนะคะทุกคนเนี่ยแอดก็นึกถึงว่านี่สมมุติว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะทุกคนโดยที่เราไม่มีหลักฐานอะไรเลยเนี่ย ทุกคนมีโอกาสที่จะเป็นนะ ทุกคนมีโอกาสจะเจอได้นะทุกคนนะ เดี๋ยวนี้แอดว่าจะไปไหนนี่คงจะต้องไลฟ์สดตั้งกล้องไว้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆดีกว่าแล้วมั้ง ในบ้านก็ต้องติดกล้องวงจรปิด ที่หน้าบ้านนี่ของแอดก็ติดกล้องวงจรปิดไว้เหมือนกันนะคะทุกคนมีกล้องวงจรปิดนี่มันก็ดีนะ มีกล้องวงจรปิดมันก็ดี มันดีสำหรับเราและมันดีหลายๆอย่างอ่ะทุกคนมันไม่ปลอดภัยนะคะกล้องวงจรปิดเดี๋ยวนี้ไม่แพงอ่ะทุกคนตัวไม่เท่าไหร่หรอกตัวก็ที่แอดซื้อมาตัวก็ 1,200 นะคะทุกคน ก็ติดไว้งั้นแหละ นะคะไม่มีสมบัติอะไรหรอกทุกคนแต่ว่าติดไว้ ป้องกันได้หลายเรื่องนะคะทุกคนเนี่ยเราไปดูตรงนี้มาแล้วแอดก็มานั่งคิดนะว่า มันไม่ปลอดภัย กลัวนะเดี๋ยวนี้แพะเจอกันเยอะนะคะทุกคนเราก็ไม่ได้ว่า ฝ่ายไหนแหละแต่แอดดูข่าวมาเรื่อยๆนี่แพะเยอะมากนะคะแพะเยอะจริงๆทำไมถึงมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะมันแก้ไขตรงไหนได้บ้างแอดก็ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะนั่นมันเป็นระบบของราชการแล้วทีนี้คนที่จะแก้ไขตัวนี้แล้ว เขาจะทำได้ไหม แล้วก็มีหลายๆอย่างหลายๆเรื่องนะคะพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นมานี่แบบโอ้โห บางคนนี่ไปอยู่ในคุก 4-5 ปีนะคะทุกคนไม่มีเงินประกันตัวนะคะ ไม่มีเงินประกันตัวออกมาข้างนอกนี่ลูกเมียก็เลิกกันไปนะคะ แตกแยกลูกคนละทางเมียไปคนละทางนะคะทุกคนมันเกิดปัญหากับครอบครัว จากครอบครัวที่อยู่กันแบบ มีความสุขอ่ะถึงจะไม่ได้ร่ำรวยแต่เขาก็อยู่มีความสุขอ่ะแต่อยู่ๆมาจับ คนที่ไม่ผิดไปอยู่ข้างใน 4-5 ปีนะคะทุกคนแล้วออกมานี่ครอบครัวก็แตกสลายหมดเลยนะคะทุกคนนี่ตัวนี้นี่อันตรายนะอันตรายสำหรับพวกเรานะ ดูข่าวแล้วเราก็ต้องคิดตามไปนะคะทุกคนโอ้โหน่ากลัวน่ากลัวทุกคน ย่อมจะเกิดได้เสมอนะ เดี๋ยวนี้พูดอะไร ที่ ยังไงอ่ะเวลาเข้าตำรวจมาถามพูดอะไรนี่มีพิรุธนิดๆหน่อยๆจริงๆเราก็ไม่ได้มีพิรุธหรอก แต่บางครั้งการพูดการจาของเราเราก็ตามภาษานะ เราก็ตื่นเต้นบางครั้งเราก็กลัวนะทุกคนเอาอยู่ๆเราไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวแล้วทีนี้ตำรวจมาสอบถามเราเราก็กลัวใช่ไหมอ่ะเราก็กลัวแอดก็เคยเจอนะคะทุกคนตรงนี้แหละที่บ้านแอดตรงนี้แหละ ข้างบ้านอ่ะ นะ เขาฟันกันตายยิงกันตายแล้วเอาศพไปทิ้งอ่ะนะทุกคนแล้วก็แอดนี่ออกไปข้างนอกนะกลับมานั่งประตูหน้าบ้านยังไม่ได้เปิดเลย ก็ตำรวจลงมาเต็มมาถึงถามว่า เห็นไอ้คนใส่เสื้อเหลืองเปิดรูปให้ดูให้ดูให้ดูแอดบอกว่าแอดก็คุ้นหน้าแต่แอดก็ไม่รู้จักชื่อนะว่าชื่ออะไร เขาก็ถามว่าเคยเห็นอะไรไหมบอก แอดไม่เคยเห็น เราไม่เคยเห็นจริงอ่ะแล้วคนอยู่ริมถนนอ่ะคนวันนึงผ่านกันเป็นร้อย200ใช่ไหม บ้านอยู่ริมถนนอ่ะผ่านไปผ่านมาใครจะเป็นนั่งเฝ้าดูว่าใครเข้าไป จะเข้าจะออกไม่ได้นั่งดูรถหรอกค่ะทุกคนเรามีภาระหน้าที่อ่ะเขาก็สอบถามเหลือบหันมามองเหลือบหันมามองตำรวจเหลือบหันมามองรองเท้าหน้าบ้านว่าอยู่กันกี่คนอะไรเงี้ยบอกกันนี่อยู่คนเดียว และตอนนี้นี่เพิ่งเข้าบ้านประตูยังไม่ได้เปิดเลยยังล็อกกุญแจอยู่เลยเนี่ยไม่ต้องสงสัยหรอกตรงเนี้ยไม่มีอะไรให้สงสัยดูที่นี่เขาคิดไปไกลขนาดนั้นนะ คิดไปไกลขนาดนั้นอ่ะทั้งที่ เขาเกิดเรื่องกันตั้ง 2-3 วันแล้วแอดก็ยังไม่รู้เลยกลับเข้าบ้านถึงจะรู้เห็นอ้าววันนี้ทำไมเขามี สายเชือกนี่มาล้อมหน้าบ้านหลังโน้นเต็มไปหมดเลยใช่ไหมแอดก็ถามแล้วมาเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมถามว่าเกิดอะไรขึ้น ก็บอก มีคนตายอ้าวแล้วตายที่ไหนก็บอกโน่นเราไปตายไกล คือตอนแรกไม่ตายหรอก นะคะ เขาควันกันแล้วมันไม่ตายไงเขาควันกันแล้วไม่ตายแล้วทีนี้ พาขึ้นรถแล้วไปยิงทิ้งที่อื่นไงคะทุกคนแต่แอดอยู่ตรงนี้แอดไม่ได้รู้เรื่องเลยก็ไม่ได้ห่างกับบ้านแอดแล้วสักประมาณ200 เมตรน่าจะได้นี่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลย ไม่รู้ว่าเขากินเหล้าเมาไม้กันแล้วก็ควันกันก็ไม่รู้ว่า ใครเขาทำอะไรกันแหละแต่บ้านเราอยู่ใกล้แล้วก็ เขาตำรวจเขาก็มาสอบถาม สุดท้ายเขาก็ได้ ไปได้กล้องวงจรปิดนะคะแล้วเขาก็รู้ตัวว่าใครเป็นใครนะคะทุกคนแอดก็มาจะมาเล่าให้ฟังอย่างนี้นะ ทีนี้เราจะต้องป้องกันตัวกันหน่อยเลยนะคะทุกคนป้องกันตัวทีนี้ภัยมันก็อยู่รอบตัวเราเราเห็นมาหลายหลายคดีนี่ เราก็หวาดหวาดนะคะทุกคนเราก็หวาดเหมือนกันแหละหวาดกลัวนะ ใจมันก็ไม่ดีอะนะถ้าเกิดแบบนี้บ่อยๆนี่เราจะไปพึ่งพาใครตรงไหนได้อะจริงนะ เราจะ หันหน้าไปบากหน้าไปหาใครนะคะทุกคน ก็นี่ไปดูคดีของลุงเปียกแหละไปดูเลยใครยังไม่ได้ดูข่าวช่องใหญ่ก็ไปดูนะคะทุกคนก็คลิปนี้นะคะแอดก็มาคุยสั้นๆกันแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนเพราะว่า แอดนั่งแอดดูข่าวแอดลุกขึ้นทำคลิปดีกว่าไม่ดูแล้วมันไม่ค่อยรู้สึกสบายใจอ่ะมันไม่สบายใจมันโหดร้ายเกินไปไหมถ้าทำแบบนี้มันโหดเกินไปนะ แล้วเด็กๆ 4-5 คนที่ไปทำกับป้าเนี่ย ก็เป็นเด็กและก็เป็นลูกของตำรวจด้วยค่ะทุกคนเป็นลูกของตำรวจและอายุยังน้อยมากเลยนะทุกคนนะ13 14โอ้โหแบบ เป็นวัยที่กำลัง อะไรคึกคะนองหรือเปล่าเป็นเด็กที่ไม่ได้คิดอ่ะเขาไม่ได้รู้เขาไม่ได้คิด จะไปโทษใครได้นะคะเราก็ต้องโทษผู้ปกครองนะคะถ้าเป็นลูกเราเราก็ต้องโทษตัวเรานะว่าเราไม่ได้คุยกับลูกไม่ได้บอกลูกไม่ได้ อบรมสั่งสอนนะคะแต่บางครั้งเด็กวัยนี้คือจะตามเพื่อนนะคะทุกคนเขาจะตามเพื่อน เป็นวัยที่ตามเพื่อนพ่อแม่อบรมสั่งสอนนี่แทบจะไม่เชื่อเลยทุกคนพูดไปนี่ เราพูดอย่างนี้นั่งฟังเงียบแต่พอออกข้างนอกก็ไปอีกเรื่องนึงนะคะทุกคนนี่วัยนี้บางครั้งเราก็ ต้องเห็นอกเห็นใจผู้ปกครองเหมือนกันนะคะเพราะแอดก็เคยผ่านมาแล้วเหมือนกันวัยนี้คือวัยลูกที่กำลังตามเพื่อน13 14 15นี่เพื่อน ดีไม่ดีไม่รู้คือ ตามอ่ะเพื่อนเพื่อนพูดอะไรเชื่อหมด แต่พ่อแม่พูดเนี่ยไม่ค่อยเชื่อนะ เด็กวัยนี้นะคะ ทุกคนก็คลิปนี้ก็มาคุยกันเพียงแค่เท่านี้นะคะ เดี๋ยว เรามาเจอคลิปหน้าค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราก็ติดตามไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ กำลังแถลงข่าวนะคะ กำลังแถลงข่าวกัน ก็เขาจะว่ากันยังไงนะเดี๋ยวเอสเข้าไปดูมีเวลาว่างก็มานั่งเล่าๆคุยๆกันนะคะ เพื่อนๆในช่องนะคะ ทุกคนก็คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคน